ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่สี่สิบเก้าพื้นที่ที่ห่างไกลทางทิศตะวันตกของแคว้นเจ้ามีพื้นที่ที่เย็นสุดขั้วแห่งหนึ่ง แม้แต่เราเซียนก็ยากจะเดินเข้ามาที่นี่ นอกจากความหนาวเย็นสุดขั้ว สถานที่แห่งนี้ มีรัศมีเก้าปัตภี เป็นสิ่งที่แม้กระทั่งเซียนขั้นวิญญาณแรกกำเนิด ก็ไม่อยากสัมผัสใครก็ตามมีระดับต่ำกว่าวิญญาณแรกกำเนิดเมื่อสัมผัสจะได้รับบาดเจ็บนี่คือตำแหน่งที่สำนักซากศพตั้งอยู่ในแคว้นเจ้า ร่างวังหลินเคลื่อนไหว รวดเร็วราวกับภูตผี เขาสามารถเห็นได้ว่าสถานที่แห่งนี้ล้อมรอบด้วยค่ายกลยักษ์แห่งหนึ่ง ดังนั้นคนธรรมดาจึงไม่สามารถเข้ามาได้แต่ทว่าค่ายกลนี้ด้วยระดับของหวังหลินในปัจจุบันจึงทำลายมันได้อย่างง่ายๆก็จะหยุดลงบนที่ราบและก้าวออกไปก่อนจะมาปรากฏตัว เหนือตาข่ายค่ายกลเมื่อปรากฏขึ้นอีกครั้งเขามาโผล่อยู่ใต้ดินวังหลินมองไปรอบๆและเห็นอุโมงค์นับไม่ถ้วน ที่ไม่สิ้นสุดพร้อมกับถ้ำเหมือนเขาวงกตของสำนักซากศพ มีเซียนจำนวนมากกำลังบ่มเพาะอยู่ในถ้ำ คนพวกนี้มีระดับบ่มเพาะหลากหลายส่วนใหญ่ เป็นพื้นฐานลมปราณมีน้อยคนเป็นขั้นแก่นลมปราณ และส่วนเซียนขั้นแปลงวิญญาณน้อยยิ่งกว่าน้อยสัมผัสวิญญาณของหวังหลินกระจายไปทั่วสำนักซากศพ หลังจากนั้นทุกอย่างในถ้ำก็ปรากฏขึ้น หลีชิงผิงบ่มเพาะอยู่ในถ้ำขนาดใหญ่ใจกลางสำนักซากศพก่อนจะมีหมอกควันนับไม่ถ้วนลอยออกมา หลีชิงผิงเป็นเจ้าสำนักคนปัจจุบันของสำนักซากศพในแคว้นเจ้าเขาบรรลุถึงขั้นวิญญาณแรกกำเนิดระดับปลายแล้วภาพลักษณ์ภายนอกของเขาดูเหมือนอายุราวยี่สิบเศษ แม้จะมีเส้นผมบางส่วนเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วแต่กลับดูหน้าตาเนี่ยคมคายเขาต้องเป็นชายที่สตรีหลายคนหมายปองเมื่อตอนหนุ่มๆแน่ เขาเป็นผู้ดูแลสำนักซากศพในแคว้นเจ้ามาสองร้อยปี และระมัดระวังตัวอย่างมาก เขาปฏิบัติสัมพันธ์กับโลกข้างนอกนานๆครั้งทำให้สำนักซากศพอยู่อย่างลึกลับในแคว้นเจ้า เขาใช้เวลาทั้งหมดปิดด่านฝึกตนเพื่อหวังจะบรรลุขั้นตัดวิญญาณก่อนดวงวิญญาณในหุ่นเชิดจะมาแทนที่ เมื่อเขาบรรลุขั้นตัดวิญญาณสำนักซากศพสาขาใหญ่บนดาวซูซาคุจะเตรียมร่างดีๆให้กับเขา ทำให้เขากลายเป็นศิษย์หลักของสำนักซากศพหากเขาทำงานได้ดีเขาจะมีโอกาสย้ายเข้าไปยังสาขาใหญ่หลีชิงผิงซึ่งกำลังบ่มเพาะอยู่เขาไม่สามารถตรวจจับสัมผัสวิญญาณของหวังหลินได้แต่สายหมอกด้านหลังกลับเกิดอาการหวาดกลัวขึ้นเมื่อเห็นหวังหลิน ผู้อาวุโส เจ้าน่าสนใจนักที่ตัวจับการมาถึงข้าได้ด้วยระดับขั้นตัดวิญญาณระดับกลางเท่านั้น สายหมอกสีดำก็สั่นตอนที่สัมผัสวิญญาณของวังหลินกวาดผ่านไป มันรู้สึกถึงสายลมหนาวเย็น พัดใส่ทำให้วิญญาณดั้งเดิมนั้นไม่เสถียร ถึงจุดที่แทบแตกสลาย เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็ตอนเมื่อเจอกับผู้อาวุโสของสำนักเท่านั้นร่างสีดำก็เริ่มสั่นผู้อาวุโสโปรดเมตตาเหตุผลที่ผู้น้อยสามารถสังเกตได้เป็นเพราะวิธีการบ่มเพาะของผู้น้อยสัมพันธ์กับสัมผัสวิญญาณจึงแทบจะรับรู้ได้เท่านั้น เขารู้ว่าด้วยระดับบ่มเพาะของผู้อาวุโสคนนี้แม้เขาจะมีร่างกายผู้อาวุโสคงสามารถสังหารเขาได้เพียงแค่พริบตาเดียว เขาเดาว่าคนผู้นี้เป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณ โอ้เจ้ามาจากสำนักไหนกัน เรียนผู้อาวุโสข้าไม่ใช่คนจากดาวซูซาคุแต่เป็นศิษย์ของสำนักหมีเหรอบนดาวเคราะห์เทียนหยุนผู้น้อยสูญเสียร่างกายและจ่ายทรัพยากรไปมากเพื่อซื้อร่างจากสำนักซากศพ หากเจ้ามาจากดาวเทียนหยุนทำไมถึงมาอยู่บนดาวซูซาคุได้ล่ะ สัมผัสวิญญาณของสายหมอกนั้นมีความตื่นรู้ดีมากจึงสัมผัสถึงความเย็นจากวังหลิน ผู้อาวุโสโปรดอย่าโกรธเกรี้ยวอย่าโกรธข้าเลย หากว่าข้าฟื้นตัวที่ดาวเทียนหยุนข้าคงเสียค่าใช้จ่ายมากเกินไป ผู้น้อยไม่สามารถใช้หินหยกสวรรค์จำนวนมากจ่ายไปได้ดังนั้นจึงเลือกฟื้นตัวบนดาวเคราะห์ซูซาคุ แม้จะใช้เวลานานแต่เป็นตัวเลือกที่ดีสุดสำหรับผู้น้อยตอนนี้วังหลินเลยถามต่อว่าเจ้าชื่ออะไร ผู้น้อยชื่อว่าเฉาหวีโต้ การพูดของเขานั้นระมัดระวังอย่างมาก เฉาหวีโต้งั้นหรือพอได้ยินแบบนั้นสัมผัสวิญญาณจึงกลายเป็นแขนยักษ์ยื่นออกไปหาสายหมอก เฉาหวีโต้ก็หวาดกลัว และรีบออกจากร่างของหลีชิงผิงเขาพยายามหลบหนีทุกสิ่งที่ผู้น้อยพูดเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริง เขามีการเชื่อมต่อกับหลีชิงผิง ตอนที่เฉาหวีโต้เคลื่อนไหว อีกฝ่ายก็ตื่นขึ้นใครกันคืนบางอย่างปรากฏกลางอากาศวังหลินเดินออกมามองหลีชิงผิง เพียงชำเลืองมองกลับทำให้ร่างกายหลีชิงผิงสั่นเทา เริ่มชุ่มไปด้วยเหงื่อ เขารอบกลดาในใจ สายตาที่มองนั้นราวกับเป็นกระบี่ที่ทิ่มแทงแม้กระทั่งจิตวิญญาณดั้งเดิมของเขา ยังเกิดอาการเนี่ยแข็งค้าง ร่างกายทั้งล่างหนาวเย็นเหมือนกับว่าไม่สามารถซ่อนอะไรต่อหน้าคนคู่นี้ได้ วังลินเอ่ยว่าเจ้าน่ะหุบปาก จากนั้นก็มองหมอกสีดำ หลีชิงผิงเองก็ตกใจเขาไม่กล้าเคลื่อนไหวแม้แต่นิด แม้เขาจะเคยเจอผู้อาวุโสขั้นตัดวิญญาณที่สาขาใหญ่ ไม่มีคนไหนที่น่ากลัวเหมือนคนผู้นี้ จิตใจรีชิงพิงก็สั่นด้วยความเจ็บปวด ขั้นแปลงวิญญาณ ต้องเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณ เมื่อตัวประหลาดมาที่นี่ ฝ่ามือขวาหวังหลินยื่นออกไป วิญญาณดั้งเดิมของเฉาวีโต้ก็ถูกรากออกมาจากถ้ำ โดยอาการตื่นตระหนก ผู้อาวุโสข้าเป็นลูกค้าของสำนักซากศพ หากท่านจับข้าไปหลอมสมบัติ สำนักซากศพจะไม่ปล่อยท่านไว้แน่ หวังหลินก็เยาะเย้ย ใครบอกว่าข้าจะเอาเจ้าไปหลอมสมบัติ เจ้าไม่มีค่าถึงเพียงนั้น ชาววีโต้เนี่ยกลัวมาก หากเซียนขั้นแปลงวิญญาณต้องการจับวิญญาณขั้นตัดวิญญาณ สักคน ก็คงจะง่ายได้นะ ไม่จำเป็นต้องมาหาเขา ชาววีโต้เองก็ข่มความกลัวไว้ และเอ่ยว่าผู้อาวุโส ท่านหรือว่าท่านต้องการให้ข้าทำสิ่งอื่นกัน หวังหลินเลยบอกว่า กลายเป็นทาสข้าหนึ่งร้อยปี หลังผ่านไปหนึ่งร้อยปีข้าจะให้ร่างขั้นแปลงวิญญาณกับเจ้า ตกลงไหม ชาววีโต้ตกตะลึงมาก ร่างขั้นแปลงวิญญาณเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้รับในชีวิตนี้ หากเขามีร่างกายขั้นแปลงวิญญาณ เมื่อนั้นระดับบ่มเพาะของเขาจะเข้าสู่ขั้นแปลงวิญญาณได้อย่างง่ายดาย แม้เขาจะไม่สามารถบรรลุขั้นแปลงวิญญาณได้ มนต์คาถาทั้งหมดของเขายังคงทรงพลังอยู่ดี พูดได้ว่าร่างเซียนขั้นแปลงวิญญาณเป็นเสมือนร่างของเราเทวดา ในสำนักซากศพนั้น ราคาของศพขั้นแปลงวิญญาณ นับว่าเหนือจินตนาการ แม้จะมีอายุขัยทั้งชีวิตของเขายังต้องใช้มากกว่าพันปี เพื่อซื้อมาครึ่งส่วน เขาได้พูดว่าผู้อาวุโสท่านต้องสัญญากับข้าจะไม่ตายภายในช่วงหนึ่งร้อยปีนี้ วังลินเลยบอกว่าตราบใดที่ข้าไม่ตาย เจ้าจะไม่ตายแน่นอน ชาววีโต้บอกว่าตกลง ชาววีโต้ขอคำนับนายท่าน เซียนขั้นแปลงวิญญาณไม่มีเหตุผลจะหลอกเขา เขายังรู้เหตุผลที่วังหลินโยนข้อเสนอดีๆมาให้ หมายความว่าเขามีวิธีใช้คนผู้นี้อย่างดีเยี่ยม ทว่าการใช้ประโยชน์อย่างไร เขาจึงต้องเสี่ยงดู และเสี่ยงนี้มีร่างขั้นแปลงวิญญาณเป็นเดิมพัน เยี่ยมมาก ไม่ต้องกังวล ข้าไม่ขอให้เจ้าทำอะไรอันตรายหรอกนะ ข้าเพียงต้องการรู้ข้อมูลเกี่ยวกับดาวเทียนหยุน เจ้ารู้เรื่องดาวดวงนี้มากน้อยแค่ไหน วังหลินไม่ต้องการให้คนอื่นรู้เรื่องที่เขากำลังจะไปดาวเทียนหยุน เขาต้องระมัดระวังให้มาก ชาววีโต้ได้บอกว่า ดาวเทียนหยุนหรือนายท่านข้าเติบโตบนดาวเทียนหยุน แม้มันจะกว้างใหญ่ แต่ข้าคุ้นเคยกับมันมาก นายท่านหรือท่านต้องการไปดาวเทียนหยุน โดยมีข้าเป็นผู้นำทาง นั่นถือว่าถูกต้อง เมื่อถึงตอนนั้นข้อตกลงของเราจะเกิดผล วังหลินตบกระเป๋านำธงวิญญาณออกมา ธงวิญญาณนี้บรรจุวิญญาณของหลีหยวนเฟิง ซึ่งเป็นธงที่เขาทำขึ้นมาเอง เพียงสะบัดก่อนที่ชาววีโตจะตอบสนอง วังหลินก็เก็บเขาเข้าไปในธง จากนั้นก็หายไปจากถ้ำนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขามาที่นี่จึงคุ้นเคยกับสถานที่นี้ ตัวเขาเดินผ่านสำนักซากศพเหมือนกับเขาวงกตไปยังจุดที่เขาเคยบ่มเพาะ ระหว่างทางไม่มีศิษย์สำนักซากศพคนใดสามารถตรวจจับได้ แม้แต่คนที่ไม่ได้บ่มเพาะก็ยังไม่อาจรับรู้ถึงตัวตนหวังหลินได้ หวังหลิน จึงมาถึงถ้ำที่บ่มเพาะก่อนหน้านี้ ในไม่นานนักก็มีคนผู้หนึ่งกำลังบ่มเพาะอยู่ เซียนคนนี้ เป็นผู้หญิงนางดูธรรมดาใบหน้ามุ่งมั่นดูซับพลังหยินที่ออกจากหลุมเล็กๆในผนัง ตัวหวังหลินปรากฏตัวในถ้ำและมองหญิงสาว ก่อนที่สายหมอกจะเข้าไปยังหลุมหนึ่งตอนที่หวังหลินยังเป็นเซียนขั้นพื้นฐานลมปราณ ร่างเขาไม่สามารถเข้าไปยังหลุมเล็กๆได้ เขาใช้สัมผัสวิญญาณเข้าไปและต้องใช้พลังจำนวนมาก จึงต้องเก็บน้ำค้างจากลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าเอาไว้เพื่อค่อยๆยืดสัมผัสวิญญาณจนถึงตำแหน่งที่ยักษ์อยู่ หลังจากเขาเข้าไปในหลุมเล็กๆก่อนจะไปได้ไกลมีเสียงหนึ่งดังขึ้นช่วยข้าด้วยเสียงนั้นดังเข้ามาในหูวังหลินและตรงเข้าสู่วิญญาณของเขา มันเป็นเสียงเดียวกับที่ร้องไห้ตอนนั้น วังหลินเมินเฉยกับการเคลื่อนไหวผ่านหลุมเล็กด้วยระดับบ่มเพาะของเขาสามารถเคลื่อนที่เข้าสู่ห้องลับผ่านหลุมได้ ไม่นานนักเขาก็มาถึงถ้ำแห่งหนึ่งที่มีหลุมนับไม่ถ้วนจากนั้นเลือกหนึ่งในหลุมพวกนี้มีโรงศพขนาดยักษ์ตั้งอยู่กลางถ้ำโรงศพนี้ดูธรรมดามากและไม่มีการประดับตกแต่งอะไร ภายในห้องนั้นทว่ากลิ่นอายหยินที่รั่วไหลออกมาช่างน่ากลัว พลังหยินเปลี่ยนเป็นควันสีขาว พร้อมกับถูกหลุมจำนวนมากดูดซับ โรงศพว่างเปล่าอีกด้านของมันเป็นหลุมขนาดยักษ์พลังหยินออกมาจากที่นี่ ตัวหวังหลินไม่ได้หยุดเขาดำดิ่งลงไปในโรงศพกลิ่นอายหยินที่นี่หนาแน่นมากมันสร้างเป็นคลื่นพลังงานหยินที่พยายามหยุดเข้าไว้ ช่วยข้าด้วยเสียงเรียกนั้นซึ่งออกมาจากหลุมดังก้อง วังหลินเข้าไปในหลุมยิ่งเข้าไปลึกก็ยิ่งมีรัศมีหยินอันรุนแรง รัศมีหยินล้อมรอบเขาแต่ก็ต้านเขาไม่อยู่ ขณะวังหลินลงไปลึก กลุ่มควันสีฟ้าปรากฏควันสีฟ้าดูเหมือนก่อร่างเป็นประตูที่ผนึกพื้นที่เอาไว้ วังหลินเคยเผชิญหน้ากับมันตอนนั้นเขาต้องบิดตัวงอแต่ตอนนี้พลังหยินแตกสลายเมื่อเจอกับเขา ช่วยด้วยเสียงนั้นยังคงดังต่อมา ร่างวังหลินเมื่อตอนนั้นไม่สามารถทนต่อพลังหยินได้หากเขาผิดพลาด พลังหยินจะแทรกเข้าสู่ร่างกายแช่แข็งเขาทั้งเป็นแต่ตอนนี้เขารู้สึกสบายหลังทำลายประตูทั้งหมด ที่สร้างจากพลังหยินเมื่อเขาเข้าใกล้หลุม วังหลินทำลายประตูหยินด้านสุดท้ายและเข้ามา ที่นี่เป็นถ้ำขนาดยักษ์ตามที่วังหลินวิเคราะห์มันมีขนาดเท่ากับพื้นที่ราบด้านบน ใจกลางถ้ำมีควันสีขาวขนาดใหญ่ปลดปล่อยพลังหยินที่แข็งแกร่งออกมา ร่างหวังหลินปรากฏขึ้น ก่อนจะจับจ้องไปยังหมอกขาว ภายในสายหมอกมีแสงชั่วร้ายปรากฏพร้อมกับเถาวัลย์สีม่วงเคลื่อนไหว ยิ่งเถาวัลย์เคลื่อนไหว ก็ยิ่งมีสายหมอกขาวเพิ่มมากขึ้น สายตาของหวังหลินสว่างมากขึ้นเขาสูดหายใจและเป่าลม สายลมรุนแรงปรากฏ พัดหมอกขาวจำนวนมาก แต่ขณะมันลอยออกไปนั้น ก็ยิ่งเพิ่มคูณมากขึ้น หวังหลินถอนหายใจ เขาตบกระเป๋าทีหนึ่ง นำหินหยกสวรรค์ออกมา ถือไว้ในมือ และอีกข้างสร้างผนึก สายลมจงเคลื่อนไหว วิชาธาตุวายุพื้นฐาน ซึ่งใช้ได้ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานลมปราณได้ถูกหวังหลินเรียกใช้ ทว่าวิชาเซียนบทนี้กลับบรรจุด้วยพลังปราณสวรรค์ พลังของมันจึงเหนือจินตนาการ สายลมกรรโชกรุนแรงมากกว่าเดิม ปรากฏขึ้นและพัดหมอกขาวนั้น เมื่อสายลมพัดหมอกออกไป จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นพายุ ดึงสายหมอกเข้าไป สายหมอกราวกับใบไม้ค่อยๆร่วงหล่น เมื่อเจอกับพายุ หมอกทั้งหมดปลิวหายไปกับพายุนั้น ร่างเปลือยกายขนาดใหญ่ผิวสีฟ้าก็ลอยออกมา ผิวหนังไม่หยาบกร้าน เหมือนกับเทพโบราณแต่กลับเรียบเนียน ส่วนยอดของร่างถูกต้นไม้สีม่วงอมเขียวปกคลุม ทุกครั้งที่ต้นไม้ขยับ ร่างนั้นจะหดเล็กลง แต่ก็ฟื้นตัวได้รวดเร็ว วงจรนี้เกิดขึ้นในหมอกสีขาว สิ่งที่ทำให้หวังหลินตกใจคือ หน้าผากของยักษ์ตัวนี้ เป็นรูปขวานซึ่งกำลังกระพริบอยู่ เขามั่นใจว่าคนผู้นี้เป็นบรรพชนผู้ก่อตั้งเผ่ามารยักษ์ ซึ่งได้นำพาเผ่ามารยักษ์มาตั้งถิ่นฐานที่นี่ คนผู้นี้คือคนที่พุ่งเข้าหากองทัพเผ่าราทิ้งอมตะด้วยขวานยักษ์และสังหารหมอผีเก้าใบไม้ไปถึงสามคน ตัวเขาตอนนี้เข้าใจเรื่องลำดับของเผ่าราทิ้งอมตะได้ดี ไม่นับขั้วที่ต่ำกว่าระดับเจ็ดใบไม้ ระดับเจ็ดระดับแปดคล้ายคลึงกับเซียนขั้นแปลงวิญญาณ ส่วนระดับเก้าคล้ายคลึงกับเซียนขั้นเทวะ การสังหารเซียนขั้นเทวะระดับต้นไปสามคนนับว่าไม่ง่าย และไม่ลืมว่าเขาพุ่งเข้าหาใจกลางกองกำลังศัตรูเพื่อทำเรื่องพวกนี้ ความรุนแรงและในการรบนั้นแข็งแกร่งอย่างมาก ช่วยด้วยเสียงนั้นดังขึ้น วังหลินก็เมินเสียงนั้น เขาเข้าไปมองร่างยักษ์ใกล้ๆ สัมผัสถึงพลังชีวิตอันแข็งแกร่ง แต่ดูเหมือนว่าจะมีค่ายกลลึกลับหยุดพลังชีวิตไม่เคลื่อนไหวเอาไว้ ส่วนต้นไม้สีม่วงเขียวนั้น เหมือนจะแทงทะลุร่างยักษ์ พวกมันกำลังดูดซับพลังชีวิตอันไร้ขอบเขต และเปลี่ยนกลายเป็นพลังหยิน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตัววังหลินเห็นสิ่งนี้ แต่เขาเองก็ยังตกใจ ร่างบรรพชนเผ่ามารยักษ์ แม้ว่ามันจะไม่แข็งแกร่งเท่ากับเทพโบราณ ทว่ามันแข็งแกร่งกว่าร่างเทพโบราณสามดาวของวังหลินในปัจจุบันอยู่หลายเท่า ซึ่งเปรียบได้กับร่างเทพโบราณประมาณห้าหรือหกดาว ระดับบ่มเพาะของบรรพชนผู้ก่อตั้งเผ่ามารยักษ์ นับว่าน่าตกใจจริงๆช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงนั้นถี่ขึ้นเรื่อยๆวังหลินเมินเสียงนั้น แต่ล่อนลงบนร่างยักษ์จังหวะที่ลงมา ต้นไม้ปรสิตนั้นก็เริ่มขยับหลังจากนั้นไม่นานมันเคลื่อนไหวลากวิญญาณที่แหลมคม แทงทะลุออกมาโจมตีวังหลินเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นร่างยักษ์ก็บิดงอราวกระตกอยู่ในความเจ็บปวด วังหลินมองต้นไม้นั้นจากนั้นโบกมือทีหนึ่งเปลวเพลิงก็ปกคลุมเปลวเพลิงบรรจุด้วยพลังปราณสวรรค์พวกต้นไม้จึงหนีห่างออกไปตัววังหลินไม่ต้องการทำอันตรายต้นไม้เหล่านี้โดยประสบการณ์ของเขาจึงบอกได้ว่าต้นไม้เหล่านี้ใส่กฎเกณฑ์จำนวนมากในร่างยักษ์ หากเขาทำลายต้นไม้มันอาจไปก่อกวนผนึกและทำให้ยักษ์ตัวนี้ได้รับอิสระตัวเขาไม่ต้องการตกที่นั่งลำบากพร้อมกับมัน ขณะเหล่าต้นไม้ถอยกลับวังหลินตบกระเป๋ากระบี่สวรรค์ปรากฏเขากวัดแกว่งกระบี่ลงไปที่ร่างยักษ์ เสียงเศษโลหะกระทบกันประกายไฟเกิดขึ้นจากตำแหน่งที่กระบี่ปะทะ แรงกดดันทรงพลังเนี่ยจนทำให้กระบี่ถึงกับโดนผลักกลับมาแรงนี้ผลักกระบี่ถอยกลับไปท้ายวังหลินอุทานด้วยอาการตกใจ ตอนที่เขาเห็นพวกต้นไม้แทงทะลุร่างยักษ์ จึงคิดว่าคงใช้กระบี่ได้ ดวงตาเขามองไปยังต้นไม้โดยรอบเขารีบออกไปจากที่นี่พร้อมกับกระบี่สวรรค์ต้นไม้โดยรอบส่งเสียงจากนั้นสายฟ้าก็พุ่งออกมาจากพวกมันเพื่อโจมตีหวังหลิน ตัวหวังหลินสะบัดกระบี่สวรรค์ทำให้ต้นไม้ทั้งหมดล่าถอย เขายื่นมือออกไปคว้าต้นไม้ต้นหนึ่งและฉีกมัน ขณะตรวจสอบครึ่งหนึ่งเขาเห็นของเหลวสีเขียวเน่าๆออกจากปลาย หลังจับต้นไม้มากลุ่มหนึ่งตัวเขากดมันที่ร่างยักษ์จากนั้นได้ยินเสียงคล้ายกับไม้กำลังเผาไหม้ ควันสีดำพวยพุ่งจากจุดที่ลากต้นไม้สัมผัสจากนั้นพวกมันเข้าไปยังร่างยักษ์ได้อย่างง่ายดายขณะนั้นเองพลังสายหนึ่งออกจากต้นไม้พวกมันหลุดจากมือวังหลินและได้รับอิสระหายเข้าไปยังร่างยักษ์ ดวงตาวังหลินเปลี่ยนไปเขามองต้นไม้รอบๆที่ไม่กล้าเข้าใกล้ กิ่งไม้พวกนี้น่าสนใจจริงๆเขาสัมผัสกระเป๋านำขวดหยกออกมาตัวเขาเจอขวดหยกนี้โดยบังเอิญระหว่างการเดินทางไปดินแดนสวรรค์ขวดนี้ไม่มีสิ่งใดพิเศษเพียงแต่มันสามารถกักเก็บของเหลวจำนวนมากได้ ความสามารถคล้ายกับกระเป๋า ถือขวดหยกไว้ในมือตัวเขากดมือลงไป ใส่รอยแผลของร่างยักษ์ ด้วยแรงบางอย่างเขาจึงดันโลหิตออกมาได้ช่วยด้วย วังหลินยืนอยู่บนตัวยักษ์เสียงก็ยังคงดังวังหลินเมินเฉยบรรพชนผู้ก่อตั้งเผ่ามารยักษ์เขาคงไม่ช่วยใครที่เขาควบคุมไม่ได้เว้นแต่จะมีเหตุผล เมื่อคนผู้นี้ฟื้นฟูระดับบ่มเพาะมาได้ ตัวเขา จะไร้ประโยชน์ และแม้เขาจะให้สัญญาด้วยสมบัติทรงคุณค่า มันคงยากจะทำให้หวังหลินสนใจ นอกจากโลหิตที่อยู่ตรงหน้า ตัวเขาไม่ต้องการสร้างปัญหาใดๆที่ไม่จำเป็น โลหิตออกมาทีละหยด ซึ่งช้ามาก หวังหลินมองเส้นที่ประจรบนคอเจ้ายักษ์ซึ่งมีโลหิตอยู่จำนวนมาก ทว่ามีต้นไม้สีม่วงนั้นจำนวนมากปกคลุมที่ก้านคอ พวกมันมีอยู่ทุกที่ ไม่มีที่ไหนเจาะได้ ช่วยข้า ข้าจะให้สมบัติหลักของเผ่ามารยักษ์แก่ท่าน